แล้ว
มาเด้อพี่น้อง เบิ่งการ์ตูนนำกัน
ปิดคลิป
¿Cómo hacer para no tenerte? Las ganas que yo tengo. ¿Cómo hacer para no quererte?
เออก็กราบสบายดีสุขุสุคนมื้อนี้เฮาก็สิพาทุกคนไปหาหน่อไม้เนาะ <laughs> ไปไปเบิ่งกันสิมีหรือบ่เอามากัดกัน
มาให้นี่ละ นี่เฮานี่นะ นี่
นี่หน่อไม้ ใช่
เอาเดี๋ยว
หรอไป ไปต่อ
นะตัวนะ
นี่ มีน้ำ
มัน ทางหน้าพุ่นก็มี
สิเอามาเลย
เข้าไปอันนี้ก็น้ำ เรามาเอาแต่ทางนี้ก่อน ลองอัน ฮักอะไรสามอัน โอ้โอ้ตัวสั่น
เอาเลย
มันก็ใบอีกในตีมันยาวโพด
เอาไปแล้ว อือหือทาง ขึ้นพี่ดีกว่า เออเบิ่งทางเมือกะโอ้โอ้ ยากกระดกกระเดีย มาถึงทางอยู่บ่ ลงป่าย้อน
ใช่ไหม
<laughs>
ไม่ใช่มาถึง
สองโนนี่ได้ค่ะหนาสามโน ให้ท่านผู้ชมเบิ่งดู
นี่นี่อุ้ยอย่าเสียม สับรถ
ขนาดสิหาตั้งแต่อยู่นี่มันยากยากไปไกลเลยว่ะ
โอ้ของบ่ฮู้ พาหลงทางเพิ่นไปเห็นหน่อไม้
เออนะ
คือบ่ลงแต่แรกเว้ย นี่นะ ก่อนนี่ คืออันนี้ เอาเลย
อย่าเอาหน้าคนถ่ายด้วยนะขอร้องละ
กำลังใบหน่อไม้เนาะ สิเอาไปแกงกิน กินอยู่สองสามคนเนาะ เบิ่งการ์ตูน ตายแล้ว แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่
ปิดคลิปให้นะสู
นั่นแหละ
อ่ะเมื่อไหร่ก็เอาเลย
มาเด้อพี่น้อง เบิ่งการ์ตูนนำกัน
<laughs> ปิดคลิป อ่ะคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้เด้อทุกคนบาย ปิดกล่องด้วย